สวัสดีค่ะ ดร.อ้อนะคะ สมุนไพรเพื่อชีวิตค่ะ EP 2 นะคะ วันนี้เท้าความให้ฟังว่าในบ้านเราเนี่ยมองไปมองมาเป็นสมุนไพรทั้งนั้น เพียงแต่เรายังไม่ได้ลำดับว่านั่นก็ใช่นะ โอ้ที่แม่พูดอู้อันนี้ก็ใช่ อันนั้นก็ใช่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วที่วิเศษที่สุดเนี่ยอยากให้ปลูกกันนะคะปลูกกันนะคนมีที่ก็ปลูกไปเหลือกินเหลือเก็บเราก็เอาไปขายได้ แต่ถ้าคนไม่มีพื้นที่เราก็ใช้แบบกระถางไม้เลื้อยได้หมด เราก็สามารถที่จะช่วยประหยัดในครอบครัวของเราได้ด้วย ชอบทำอาหารกินเองเราก็อย่างสมมุติว่าเจียวไข่ปุ๊บแล้วก็ใส่ต้นหอมเอ้ยต้นหอมไม่ต้องไปซื้อแล้วนิดๆหน่อยๆเราทำเองปลูกเองตัดมาใส่เลย เคยทานไข่เจียวใส่ต้นหอมไหมโอ้โห มันอร่อยมันดีกว่าต้นหอมธรรมดามะเขือเทศเราสามารถปลูกได้ไหมในกระถางเราโอ้โหทั้งกระถางทั้งเลื้อยลอยฟ้าได้หมดเลยเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็มาดูว่าสมุนไพรเพื่อชีวิตเพื่อสุขภาพร่างกายของเราถ้าเราได้ดูแลเพื่อตัวเอง เราต้องรักตัวเองเราต้องทำเพื่อตัวเองสมุนไพรจะได้ ทำให้เรามีชีวิตยืนยงอยู่ได้ เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนจะบอกว่าให้ทานผักเยอะๆทานสมุนไพรเยอะๆทานผักทานผลไม้เยอะๆถูกไหมเขาบอกไหมคุณหมอเคยบอกไหมว่าทานข้าวเยอะๆนะ ทานไขมันเยอะๆนะมีไหมไม่มีทั้งคนเฒ่าคนแก่แม้กระทั่งยุคในแม่เด็กๆเวลาป่วยนะทานน้ำผลไม้เยอะๆนะปั่นเองนะไม่ต้องใส่น้ำตาลนะข้าวทานไม่ต้องเยอะเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะสมุนไพรเนี่ยมันสมุนไพรที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราเนี่ยเราจะต้องมีความรักมีความหวงแหนมีความภูมิใจแล้วช่วยกันส่งเสริมรณรงค์ในการปลูกนะคะตื่นเช้ามา แม่จะทานถั่ว5สีถั่ว5สีของแม่เนี่ยก็จะเป็นสีอะไรถั่วแดงสีอะไรสีแดงถั่วดำสีดำลูกเดือยสีขาวถั่วเขียวสีเขียวแล้วก็ ถั่ว5สีนะคะมีถั่วแดงถั่วดำถั่วขาวแล้วก็มีเกากี้ แม่ก็จะเอามาล้างทำความสะอาดสักประมาณครึ่งถ้วย ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะล้างหลายๆน้ำหน่อย ให้สะอาดเกลี้ยงเกลาแล้วแม่ก็จะไปใส่น้ำแช่แช่ปุ๊บแม่ก็จะมีเครื่องปั่นหรือเราจะต้มก็ได้บางคนไม่มีเครื่องปั่นไม่ต้องนั่น ก็ต้มแล้วเอามาบดแต่ของแม่นี่เครื่องปั่นปั่นร้อนปั่นร้อนมันก็จะออกมาแบบเป็นเหมือนนมอะนมถั่ว5สี ทานอันนั้นหนึ่งแก้วแล้วก็ทานต่อมาก็เป็นน้ำอุ่นๆเป็นน้ำสมุนไพรจะมีพวกรากไม้เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังว่ารากไม้เนี่ย น้ำสมุนไพรรากไม้ที่แม่ทานเนี่ยทุกวันเนี่ยแล้วออกมาเป็นน้ำสีแดงๆเนี่ยทานทุกวันเขาเรียกว่าทำให้อายุยืนหมื่นปีเนี่ยอาจจะลองดูนะคะอย่าเอาแค่100 ปีแม่ทานเขาเรียกยาหม้อยาต้มเป็นรากไม้เดี๋ยวก็จะเอามาชูไว้ทานเพื่อสุขภาพ2 แก้วเลยใช่ไหมในแม่2 แก้วแล้วต่อมามาทานอะไรอีกทานที่เป็นสมุนไพรอีกเหมือนกันสารพัดเป็นผงมะพร้าวอ่ะชงน้ำร้อนแล้วก็ดื่มทำให้อิ่มเร็วไขมันดี อย่างเงี้ยเพราะนั้นเราต้องหันมาดูแลตัวเองอ่ะบางคนนะทำงานหนักแล้วก็ไม่ดูแลอยู่ๆแล้ววูบไปเคยไหมคะ อาหารไปเลี้ยงสมองไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยบางคนตื่นมาก็ตื่นมาเช้าเลยแล้วก็ไม่กินข้าวเขาบอกอาหารข้าวเช้าเนี่ยเราต้องกินตั้งแต่ 7 โมงเป็นต้นไปต้องกินแล้ว6 โมง 7 โมงนี่ต้องทานข้าวแล้วบางคนไม่หรอก ฉันลดฉันงดกินมื้อเดียวฉันไม่กินเที่ยงเลยอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วอาหารไปบำรุงสมองแล้วเราก็ทำอะไรวูบได้ ถ้าสุขภาพเราไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะเป็นความดันต่ำถ้าเราเป็นความดันต่ำก็มีสิทธิ์วูบความดันสูงก็มีสิทธิ์วูบอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สังขารร่างกายเราต้องการอะไร แต่ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรฉันน่ะตื่นเช้ามานี่นะ ฉันกาแฟอย่างเดียวกาแฟก็ต้องไปกาแฟเย็นด้วยนะในกาแฟเย็นมีอะไรคะสมุนไพรไหมมีไหมกาแฟเย็นมีอะไรน้ำตาลน้ำตาลเป็นพิษไหมกับร่างกาย ถ้าเราไม่ทานน้ำตาลสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็จะอายุยืนขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางคนใช้ชาเขียวเป็นสมุนไพรแต่ใส่ดีดไปนิดเดียวในกาแฟเย็นจริงไม่จริงดีดไปนิดเดียวนอกนั้นเป็นน้ำตาลเป็นไขมันเทียมไขมันทรานใช่ไหม โอ้โห เพราะนั้นเราต้องมาคำนึงถึง สิ่งดีๆมีประโยชน์นะคะถ้าทุกท่านได้ฟัง ดร.อ้อแล้วเนี่ยนะคะลองสดับตับฟังเรียบร้อยลองไปคิดนั่งคิดดูหลับตาคิดดูว่าดร.นี่พูดถูกพูดทำให้ฉันคิดฉันต้องหันมาดูตัวเองแล้วแหละนะ ฉันจะต้องไม่ทอดทิ้งตัวเองแล้วแหละสังขารร่างกายฉันต้องดูให้มันดีแล้วเขาก็จะอยู่กับเราไปนานคิดดูว่าสุขภาพถ้าเราไม่ดีเนี่ยเราได้สนุกกับเพื่อนได้ไหม ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้เป็นภาระของผู้คนเพราะนั้นจะดีได้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าสมุนไพรที่ดีเป็นเพื่อชีวิตเนี่ยสมุนไพรอะไรบ้างล้วนแล้วแต่มีของดีชาวป่าโดยที่เขาไม่ต้องพึ่งยาฝรั่งมังค่าทำไมเขาอยู่ได้ โรคภัยเขาไม่ไข้เจ็บไม่มีเลยเขาแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงคนสมัยก่อนนี่สูงใหญ่ เท้านี่โอ้โหเท้ามือสูงใหญ่ตัวสูงใหญ่เพราะอะไรเขาอยู่กับธรรมชาติ เขาอยู่กับสมุนไพรเขาทานสมุนไพรกันทั้งนั้นทานพวกมันเผือกมันอยู่ในป่าเนี่ยมันก็จะมีของที่เป็นอาหารสำหรับมนุษย์และเป็นของที่มีเป็นอาหารสำหรับสัตว์เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ที่ดำรงอยู่ได้มีชีวิตอยู่ได้ เพราะสมุนไพรทั้งนั้นนะคะอยากจะฝากทุกท่านนะคะหันมารณรงค์ ให้ความสนอกสนใจ นะคะในสมุนไพรนะคะ แล้วสมุนไพรจะทำให้เรามีชีวิตและดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วมีชีวิตยืนนานนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสมุนไพรเพื่อชีวิตนะคะค่ะสวัสดีนะคะจากดร.อ้อนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะค่ะสวัสดีค่ะ